อ่านให้ฟัง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชีวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ทักษะชีวิต Life Skill หน่วยที่ หนึ่งถึงสิบห้า
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ แปด ชีวิตครอบครัว แนวคิดข้อที่ หนึ่ง การทำความเข้าใจกับชีวิตครอบครัวมีความสำคัญต่อการสร้างจิตสำนึกคุณค่าของความเป็นครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคลในแต่ละระยะวงจรชีวิตครอบครัว ที่ส่งผลต่อการพัฒนาในทุกด้านที่เกี่ยวข้อง สอง ครอบครัวไทยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ในด้านโครงสร้างและรูปแบบของครอบครัว บทบาทหน้าที่ของครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัว และค่านิยมของครอบครัวอันเนื่องมาจากภาวะทางเศรษฐกิจ ค่านิยมของสังคมไทย โอกาสทางการศึกษาและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สาม การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตถือว่าเป็นการวางรากฐานความเข้มแข็งมั่นคงของปัจเจกบุคคลครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยมีแนวทางสำคัญครอบคลุมการวางแผนชีวิตครอบครัว การพัฒนาความอยู่ดีมีสุขของครอบครัว และการเผชิญปัญหาชีวิตครอบครัว ตอนที่ แปดจุดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับชีวิตครอบครัว เรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายและความสำคัญของชีวิตครอบครัว กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มุมมองของท่านต่อชีวิตครอบครัวเป็นอย่างไร หรือมีความสำคัญเพียงใด แนวตอบกิจกรรมชีวิตครอบครัวเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ละบุคคลที่มีความลึกซึ้ง และมีคุณค่าในการใช้ชีวิตร่วมกันของกลุ่มบุคคลที่มีความรักใคร่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด และประพฤติปฏิบัติต่อกันตามบทบาทหน้าที่ที่กำหนดขึ้นตามสถานภาพ ด้วยเป้าหมายของความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตเรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดสอง วงจรชีวิตครอบครัวและพัฒนกิจของครอบครัว กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดสอง ครอบครัวของท่านมีวงจรชีวิตครอบครัวอยู่ในระดับใดและเกี่ยวข้องกับพันธนกิจของครอบครัวในลักษณะใดแนวตอบกิจกรรม วงจรชีวิตครอบครัวเป็นลำดับขั้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเป็นระยะต่างๆ ตามพัฒนาการของครอบครัว เริ่มตั้งแต่ระยะครอบครัวเริ่มต้น ครอบครัวขยายตัว และครอบครัวหดตัว โดยแต่ละระยะจะมีพัฒนากิจของครอบครัวที่จำเป็นต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกในครอบครัวในระยะนั้น เพื่อให้การดำเนินชีวิตครอบครัวเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีความสุข เช่น ครอบครัวมีบุตรวัยรุ่นจะอยู่ในระยะครอบครัวขยาย ซึ่งพัฒนากิจของครอบครัวได้แก่การตอบสนองความต้องการและการส่งเสริมพัฒนาการของบุตรวัยรุ่น การปรับตัวต่อพฤติกรรมของวัยรุ่น การจัดหน้าที่การงานเป็นต้น เรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดสาม บทบาทหน้าที่และสัมพันธภาพในครอบครัว กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดสาม ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว ท่านจะทำให้ครอบครัวของท่านมีสัมพันธภาพที่ดีอย่างไร แนวตอบกิจกรรม สัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเกิดจากความรักความเข้าใจและความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ตามสถานภาพของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว โดยคำนึงถึงการเคารพและให้ความสำคัญต่อกัน สื่อสารทางบวก และปรับตัวเข้าหากัน ตอนที่ แปดจุดสอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพล เรื่องที่ แปดจุ สองจุดหนึ่ง สภาพการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวไทย กิจกรรม แปดจุดสองจุดหนึ่ง จากประสบการณ์ของท่านครอบครัวไทยในช่วงที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะใด แนวตอบกิจกรรม ครอบครัวไทยในอดีตมีลักษณะครอบครัวขยายที่มีสมาชิกอยู่ร่วมกันหลายคนหลายช่วงอายุ และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นใกล้ชิด ยึดมั่นในความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมไทย ขณะที่ครอบครัวไทยสมัยใหม่มีลักษณะเป็นครอบครัวเดี่ยวที่มีขนาดของครอบครัวเล็กลง อยู่เฉพาะพ่อแม่ลูก และใช้ชีวิตอิสระพึ่งพาตนเองมากขึ้นเรื่องที่ แปดจุดสองจุดสอง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัว กิจกรรม แปดจุดสองจุดสอง ในความคิดของท่านปัจจัยใดที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวไทย แนวตอบกิจกรรม การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การศึกษา สังคม และเทคโนโลยี ที่เป็นไปตามกระแสโลกและภาวะแวดล้อมต่างๆ ล้วนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของครอบครัว และความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มีผลต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตของครอบครัว ตอนที่ แปดจุดสาม แนวทางการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตครอบครัวเรื่องที่ แปดจุดสามจุดหนึ่ง การวางแผนชีวิตครอบครัว กิจกรรม แปดจุดสามจุดหนึ่ง ท่านคิดว่าการวางแผนชีวิตครอบครัวจะช่วยให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จอย่างไร แนวตอบกิจกรรม คู่แต่งงานที่มีการเตรียมความพร้อมก่อนใช้ชีวิตคู่ เข้าวิธีการปรับตัวสู่ชีวิตครอบครัว รู้จักเป้าหมายชีวิตครอบครัว และรู้หลักการจัดการทรัพยากรของครอบครัวในการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เข้าใจการดำเนินชีวิตครอบครัวที่มีความละเอียดลึกซึ้ง และจำเป็นต้องอาศัยทักษะการจัดการชีวิตครอบครัวทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม เรื่องที่ แปดจุดสามจุดสอง การสร้างความอยู่ดีมีสุขในครอบครัว กิจกรรม แปดจุดสามจุดสอง ท่านสามารถสร้างความอยู่ดีมีสุขในครอบครัวได้อย่างไร แนวตอบกิจกรรม สมาชิกทุกคนในครอบครัวจำเป็นต้องใส่ใจและมีความปรารถนาร่วมกัน ที่จะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นเป็นสุข โดยมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละบุคคล รู้จักใช้เหตุผลในการตัดสินใจ มีการพึ่งพาตนเอง และใช้การสื่อสารที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว เรื่องที่ แปดจุดสามจุดสาม การเผชิญปัญหาชีวิตครอบครัว กิจกรรม แปดจุดสามจุดสาม ท่านเคยมีประสบการณ์เผชิญปัญหาชีวิตในครอบครัวในลักษณะใด และจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร แนวตอบกิจกรรม ปัญหาชีวิตครอบครัวเกี่ยวข้องกับปัญหารอบตัวของพวกเราทุกคน ทั้งที่เป็นปัญหาภายในครอบครัวและปัญหาภายนอกครอบครัว ซึ่งจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างสร้างสรรค์ด้วยการยอมรับปัญหา และพิจารณาไตร่ตรองถึงวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด